และเหล่านี้นะคะก็เป็นรีวิวนะคะจากผู้ใช้จริงก็ในภาพนะคะก็คือคือจะมีสิวเต็มหน้าเลยนะคะแล้วก็หลังทานสามสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะคือเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ซองเท่านั้นบอกได้เลยว่าหน้ากลับมาขาวใสได้เลย และนี่ก็คือเป็นรีวิวของท้องลายนะคะอันนี้คือ ด้านบนเนี่ยคือก่อนทานนะคะท้องก็คือจะมีปัญหาท้องแตกลายเพราะว่าเป็นคนที่มีลูกแล้วหลังทานนะก็เป็นหน้าท้องที่เรียบเนียนขึ้นแต่สิ่งที่ได้มาเป็นของแถมนะคะก็คือมีผิวหน้าท้องนะคะที่มีความขาวออร่ามากขึ้นตรงนี้เนี่ยลูกค้านะคะทานไปเพียงแค่สี่กล่องเท่านั้นเองค่ะอันนี้เป็นรีวิวจากลูกค้านะคะเขาทำให้เองก็คือ before กับ after คนนี้ทานเข้าไปเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะหนึ่งกล่องเท่านั้นนะคะก็ได้ผิวที่ออร่าแตกต่างกับก่อนรับประทานเลย นี่ก็เป็นแบบว่ารีวิวที่เกี่ยวกับเรื่องของรอยฝ้านะคะก็เป็นตามนี้เดี๋ยวเนมจะมาให้พวกเราดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรับประทานนะคะ Freya เนี่ยจะให้ผลกับเราได้ยังไงบ้างรวมไปจนถึงรายละเอียดของสารสกัดต่างๆว่าสารสกัดที่มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ